สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็เพื่อนๆชาว Facebook นะ วันนี้วันจันทร์ค่ะ ทักทาย นี่ ตุ้มหูด้วย เห็นเปล่า วันนี้มัดผมนะ เอา ยังไม่ได้แต่งหน้าเลยค่ะ ฝนก็ตกนะ เพิ่งจะหยุดเอง ว่างๆ เดี๋ยววันนี้จะมาแต่งหน้าให้ดูอีกนะ เบื่อกันยัง วันนี้วันจันทร์นะจะโทนสีเหลืองค่ะเพื่อนๆ อืม อยู่คนเดียวไม่มีใครมาเลย มาบ่ายกันนะ ดูที่ร้านสิ เงียบมากๆเลย อืม ใส่ทรงเอ เพลงตืดเวอร์ เดี๋ยวจะหลับเอาใช่ไหม ไม่หลับหรอก เดี๋ยวเขาจะมาแต่งหน้าให้ตัวเองดู เดี๋ยวให้ดูเครื่องสำอางนะคะเพื่อนๆ นี่ อันนี้ที่น้ำใช้หมดเลยนะ ดูสิ ของน้ำเองหมดเลย อันนี้จะเป็นกลุ่มพวก คิ้วนะคะ เนี่ยคิ้ว อันนี้เกี่ยวกับตา นี่ อันนี้เป็นบัสออนนะคะ อันนี้เป็นแป้งที่ใช้อยู่นะ พวกนี้เป็นอายแชโดว์ค่ะ เนี่ยอายแชโดว์ที่น้ำใช้อยู่นะ กระเป๋าใส่สองอันเลย นี่เป็นกระเป๋า ใส่พวกแปรง อืม แปรงปัดแก้มแปรงอะไรพวกนี้นี่ทั้งหมด นี่ลิปสติกค่ะ อืม ที่ใช้อยู่ก็มีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากนะ เดี๋ยวจะมาแต่งหน้าให้ดู เดี๋ยวจะมาอัดใหม่ โอเคปะ บ๊ายบาย ทักทายกันก่อนเฉยๆ